สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผม ก็จะนำ คลิปเกี่ยวกับต้นกล้วยนะครับ มาฝากให้กับ ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็เป็นกล้วยน้ำว้านะครับที่ กำลังเติบโตนะครับ ผมเลยก็มีไอเดียนะครับ ต้นกล้วยเวลาเขาสูงแล้วนะครับเราก็ จัดการ ตัดครึ่งต้นนะครับ นี่ฮะตัดครึ่งต้น <laughs> ประมาณ1เดือนนะครับ เขาก็จะโผล่ออกมา เป็นปกติเหมือนดังเดิมนะครับ นี่ครับประมาณ1เดือนนะครับ ก็ เขาก็จะออกปลีของเขานะครับเนี่ยฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีผลกระทบ ต่อต้นกล้วยหรือไม่นะครับเวลาออกเครือกล้วยมาแล้วนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับเพื่อ ให้ต้นกล้วยได้เตี้ยลงนะครับ ก็ประมาณ2 เมตรได้นะครับตอนนี้ฮะที่ผมได้ตัด ครึ่งของต้นกล้วย แล้วเขาโผล่ขึ้นมานะครับ ท่านใดก็ จะนำ <laughs> ไอเดียของผมในคลิปนี้ ไปลองดูก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับเพื่อที่ จะทำให้ต้นกล้วย เตี้ยลงนะครับ พอต้นกล้วยนะครับที่ผมได้เห็นแต่ละต้นนะครับ ความสูงของเขาก็จะประมาณ 3-4 เมตรเลยทีเดียวนะครับ พอเราตัด ครึ่งแล้วนะครับก็จะเหลือแค่ประมาณ2 เมตรนะฮะ ดูเต็มต้นนะครับ อันนี้จากพื้นล่างนะครับ นี่ก็คือต้นกล้วยนะครับที่โตโดยธรรมชาตินะครับ ก็จะสูงประมาณนี้นะฮะ สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับเนี่ยฮะ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป วิธี ทดลองนะฮะทดลอง ทำ ต้นกล้วยนะครับที่มีความสูง 3-4 เมตรนะครับ ให้เตี้ยลงนะครับเหลือแค่ประมาณ 2 เมตรนะครับ เพื่อที่จะได้ ตัดได้ง่ายขึ้นนะครับเวลาเขาสุกนะฮะแต่เดี๋ยว ถ้า เขามีลูกหรือว่ามีเครือออกมานะครับ ผมก็จะ นำคลิป ลงใน YouTube ให้กับทุกท่านได้ รับชมกันต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับขอบคุณมากๆครับ